สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ฮู้ว่ามันเป็นดอกอีหยัง นี่เฮาเอามาตั้งประดับ โอ้ย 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 เจ้าก็สิกินข้าวกับบักนัดกับไข่คั่ว อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ ข้าวเช้า มันก็เพิ่งอยากกินตอนนี้แหละ มันบ่หิวนะ ข้าวเช้ากินเป็นข้าวแลง กินกับบักนัดนี่ล่ะ คั่วไข่กับเคย ข้าวเหนียวแดง เอาต้นอันนี้มาประดับ บ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นอิหยัง เขียวๆ หกอือคือเพิ่นก็ถ่ายสากเนาะพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าเลยนี่ มันเป็นเค็มๆ จั่งใด กินกับบักนัด ให้มันไหลเข้าลงคอแหน่ กินยากกินซ่าหลาย ปาดแล้วก็เอาเกลือใส่ จักเพิ่นมาตอมอีหยังเนาะ เคยกุ้ง เปรี้ยวๆ มาเด้อ มากินนำกัน ส้มแฮง ส้มๆ หวานๆ นั่นน่ะ คั่วไข่ก็แซ่บแล้วนี่ กินจั่งซี้มันสิแซ่บ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย